หมดไหม ถือเองไม่ผมจะถือ อยากเล่นปืนสไน อยากเล่นปืนสไน เพื่อนกลับมาอีกแล้วครับผม FINDRAGON ครับผม อ่า ตัวนี้มีเพื่อนมาน้อยครับผมประมาณหกคน ถูกมาก เออต่อไปซ้อมกันเลยครับผม
เจฟาน
มังกรพร้อมนะเอาสวยๆนะ
เห็นว่ามันใกล้กันเจฟานต้องต้องรอก่อนไปทำให้มันติดกันแล้วเดี๋ยว
วิ่ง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 มังกรวิ่งหน่อย
ถ้าทำก็ทำผิดแล้วขาก็ไม่ยก
กรวิ่งหน่อยกรวิ่งหน่อย
ถ้าไม่ไหวอยู่บ้านนะฟาน ถ้าไม่เต็มที่อ่ะ มาแล้วเต็มที่หน่อย มาหย่อแย่หย่อแย่ไม่เอาอ่ะ นะ แบงค์จะไปเลือกคนอื่นแล้วเดี๋ยว จบเทอมนี้ใครที่ไม่ตั้งใจใครที่ซ้อมแล้วต้องให้พูดบ่อยๆหยุดอยู่ที่โรงเรียนจะไปเอาคนอื่นที่ตั้งใจมาแทนแล้ว
อ่ะ
นะจำไว้เลย
ชาคิด เนี่ยเยื้องออกไปทางซ้ายนิดนึงเห็นไหม อืม เยี่ยมมังกร ไป คนละสามรอบ
เริ่มใหม่
หืม
เริ่มใหม่เหรอ
ใช่อีกรอบนึง มังกรก็อีกรอบนึงเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนมาเป็นขวาเข้าฝั่งนี้ เมื่อกี้เข้าซ้ายออกซ้าย เยี่ยมมากอาลีฟอืมอาลีฟดีขึ้นนะดีขึ้นนะเนี่ยทำมาเล่นไปอาลีฟอ่ะ เยี่ยมมากอาลีฟ โอเค ชาคิดรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม ไปปาน มังกรรอบสุดท้ายเดี๋ยวทีนี้จะเปลี่ยนเป็นขวาขวาเข้าจะเอาเข้าฝั่งนี้ มังกรไปลูก
รอบสุดท้ายของฉัน
มาเลยเวกัส
มันไม่ได้เหรอดาบา
เวกัสมา อืมสับแขนด้วย นั่นแหละ ค่อยๆไปไม่เป็นไรไปเลยฟินแลนด์ โอเคนั่นแหละดีขึ้นฟินแลนด์ ดีขึ้นดีขึ้น ปลายเท้าจิกลงไปไปเจชาคิดจะเริ่มฝั่งขวา เอ๊ทุกคนฟังนะ ต่อไปจะเข้าฝั่งนี้เอาขวาเข้าเมื่อกี้เราเอาซ้ายนะแยกระบบประสาทนะเหมือนกันเลยคิดมาเริ่มฝั่งนี้ เริ่มฝั่งนี้คิด เหมือนกันขวาเข้าขวาถอยขวาเข้าขวาถอยโอเค
มันออกด้านนี้
ใช่มันต้องทำสองข้างไปฝึก อึ๊บ นั่นแหละชาคิดอืม มังกรขวาเข้าแล้ว ฝั่งไม่ไม่ไม่ฝั่งนี้เข้าอ่า นั่นแหละ เห็นไหม พอ reset ใหม่มันก็จะช้าลงนิดนึง ไปขวาเข้า อืมเวกัสนั่นแหละ สามรอบสามรอบ
เอาสามรอบเหมือนเดิม เชิญสู่อาณาเขตอันกว้างใหญ่ จะไฟแสงปะ แสง
เอออย่าเอาท่ายากเลยไหม เยี่ยมมากเจ
ตายแสง
เยี่ยมมาก รีบไปเลย เยี่ยมมากเจนั่นแหละ
รู้
รีบขวาเข้าสิรีบขวาเข้ารีบเปลี่ยนข้างแล้ว เข้าแล้วออกเลยดิไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่อย่าไปย่ำดิลูก แต่ปึ้งพอซ้ายเข้าขวาออกซ้ายเข้าขวาออกไปเลยไม่ต้องย่ำดิ เนี่ยเอออย่างนั้นแหละชาคิด ไปมังกรรอบสองเยี่ยมมากมังกรนั่นแหละ
รอเดี๋ยวมาติดนี่หน่อย
ถ้าหลอน หน่อย ทุกคน
เดี๋ยวปล่อยเด็กก่อนไปนึง
ทุกคนรู้เปล่าหลอนแปลว่าอะไร ลอนแปลว่าลอน
ชาคิดรอบสุดท้ายใช่ไหม ไปแล้วเดี๋ยวจะให้ลองฝึกท่ายากรอบอีกท่าหนึ่งท่านี้ไม่เคยให้ทำไม่ไม่ ท่าควายท่าควาย
อ๋อโอ้ชิ
ท่าควายง่ายๆ
ไม่ครับไม่ทำแล้ว
อ่ะเอาลิฟต์รอบสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ชาคิดรอบสุดท้าย
ไปดาวอังคาร เขาก็เอาน้ำ
ไปเลย
ไปดาวอังคาร
คิดรอบสุดท้าย คิดรอบสุดท้ายคิดโตเร็ว
ชาคิปโต้พี่ชาคิปโต้
มังกรรอบสุดท้าย อืม
พี่ชา
ไปเวกัสขวาขวา
เออ เอาไฟไฟไฟ
อ่าเดี๋ยวจะให้ฝึกท่านี้ท่านี้เราไม่เคยทำหรอก ครูแบงก์ก็ยังไม่เคยให้ทำเพราะว่ามันเหมือนจะยากกับพวกเราไป เดี๋ยวจะให้ดูทำทำทำดู ง่ายมากเลยท่านี้
เกว่ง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  เกว่ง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 
ไป เอาลองดู คิดแล้ว
อะไรนะ ฮะ
เยี่ยมเฮ้ยชาคิดมันได้ว่ะ
ไม่ผมไม่ได้ครับ
ได้เอาลองดูแค่สลับขาเฉยไปข้างหลัง
เอ้ยมันยากจัดเลย
สลับขาไปข้างหลังเออนั่นแหละ
เฮ้ย
ลองทำก่อน
อ่านั่นแหละมังกรนั่นแหละเยี่ยม
ง่าย ง่าย
แขนด้วยให้เป็น step ให้เป็น
ง่ายมาก
step
ก็ทำได้
ให้เป็น step
ทำไมมันง่าย
อันนี้เสื้อข้างในกางเกง
อะไรทำไมผมดูแล้วมันง่าย
เสื้อข้างในกางเกง
จงรู้
ฮะ
มันงง
เสื้อข้างในกางเกง
เสียงปั๊บปั๊บลองให้เป็นฟุตบอลเซ็ต
ไขว้ไปข้างหลังดิ เด็กๆดูไหม มันไม่ยากหรอกมันง่ายๆอันนี้ให้ทำไขว้ไปข้างหลังนั่นเอง
สมองก็เลยพบปรับสมอง
ผมไม่
โอเคมันง่ายที่สุดใน
ตอบตก
ง่ายไหม
โลกเลย
เอาลองดูไปครูปิโป้ คนละหนึ่งรอบเลยช่วยครูแบงค์สี่สุดท้ายแล้ว
เฮ้ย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 อ่า
อืม
สอง
อืม
เฮ้ยเราไม่กล้าเลยอ่ะเราไม่กล้าเลย โอ้ย
เออนั่นแหละเจ เออนั่นแหละ ได้อยู่เจได้อยู่
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
เออได้ก็ได้อยู่
เกือบโดน
ไปคนละรอบสุดท้ายแล้วดูพี่ชาคิด
เฮ้ยทำไมมันง่ายจัง
นั่นแหละรีบ
เฮ้ย
ไป
ผมเตะไม่เข้ารูแน่เลย
โอ้ยเจ็บานมาวะฮะฮะ
ใครมันจะเตะ ขนาดนั้นได้
ไม่น่าชมเลย
พี่ชาคิดด้วยชาขับรถ
อะไรอ่ะ
ไป
ติดไป
รอบสุดท้ายคิด
แตะไปถึงด้านบน
ไปมังกร อืม
พ่ออะไรไม่เอา
ไปลอง
เริ่ม easy แล้ว ว้าวคนผมเริ่ม
ไปไปดิเออ
มันเริ่มรู้สึกแปลกๆอ่ะผมเริ่มมันเริ่มรู้สึกว่า
พีทฮะ easy แล้วใช่ไหม อ่าโอเคพอ
เหมือนที่คุณเปเปอร์เคยยิงอ่ะ
ไปดื่มน้ำพอแล้ว
อ่ะมังคุด
โดด สองขาเนี่ยมา มั่นใจไม่ต้องกลัวล้มหรอก มั่นใจในขาตัวเองมั่นใจในขาตัวเองเอาไป ย่อ
หยุด
ปึ้ง
อ่ะ
เอามา
เหมือนเดิม รอบนี้
ย่อเปิดส้นเท้าเปิดส้นเท้าเปิดส้นเท้าย่อลงมาโอเคหนึ่งสองสามไป
เข้าข้างไหนเข้าซ้ายก่อนเหมือนเดิมเลยเข้าออก easy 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 easy
โอเคเอา มา เจครูแบงค์ช่วยกระโดดเจก็ต้องกระโดดด้วยนะครูแบงค์ช่วยแล้วเจไม่กระโดดครูแบงค์ยกไม่ไหว
อันนี้ทำช้าให้ดูก่อน
ข้างซ้าย
อ่าไม่ต้องมีคนช่วยพร้อมเอาเร็ว
ทำไปเร็วเหนื่อย ไปมังกร
ย่ออ่าจับหัวไว้
เออเนี่ยมังกรทำเร็วเยี่ยมมาก
ย่อย่อไป ปึ้ง
ปุ๊บปุ๊บมังกรเยี่ยมป่ะ
ดี
หนึ่งสองอ่าสอง
มังกรคุณโก้ ให้มังกรถ่ายคลิปนะ
สองขาแล้วลองกระโดด
อะไรนะอะไรนะไม่อะไรนะ
กระโดดสองขาไปดิ
ไปพักเลย
ย่อ อ่ะก็กระโดดได้นี่ แค่กระโดด
ทำไมคนละสองรอบ
เฉียงทำไมจะไม่ได้ อ่ะเฉียงมือจับไว้ก็ได้ โอเคย่อ หนึ่งสองสามไป ไปสองข้างพร้อมกันดิลอยตัวบนอากาศเลย มา
ฮัมมูดเนี่ยฮัมมูดเซ็ต
ย่อ ไป
สกีล้วนนะ
มั่นใจเกือบดี อ่ะต่ำกว่าเดิม
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวให้พักหนึ่งนาที
อ่ะ แค่นี้
เดี๋ยวมังกรหายใจลึกก่อน
พร้อมย่อสองขาไป เอออันนี้สูงขึ้นมาหน่อยนึง อ่ะ แค่นิดเดียวเองถ้ามันจะล้มให้มันล้มไปเลยไม่ต้องกลัว มันเป็นหญ้าอยู่แล้วไม่เจ็บหรอก
อ่ะยืนพักกันยืนพักกันมาเจไปเลยปาไม่สุด
พร้อม
ปาไม่สุด
ย่อ
มังกรขอขอแบบ
ย่อ แขนเวียง
เฮ้ยเด็กๆถอยไปนิดนึงเดี๋ยว
พร้อม ปึ้ง เออ สองขาดิขาเดียว
รอก่อน
หันหน้าไปฝั่งนู้น
มังกรอย่าเพิ่งนะ
หันหน้าไปฝั่งนู้น
เฮ้เฮ้เด็กๆหันหน้ามาก่อนอย่าเพิ่งนะมังกร
หันหน้าไปฝั่งนู้น อ่ะแล้วลองโดด
พอบอกลูกบอลเลยนะ
อ่ะโดด พร้อมย่อ สองขา
เราไม่อยากเป็นคนดังเราเป็นยังไงปิดหน้าดีกว่าเราไม่อยากเป็นคนดัง
กล้ากระโดด
หันหน้ามาที
เอามา หมายเหนื่อยแล้วทำเรื่อยๆ
เราไม่อยากดัง
ออกมาเลยมาวิน มาฟินออกมาดิ ซากิโตะ
ไม่เอาค่ะ
เจ้าคุณมา
หมดไหม ถือเองไม่ผมจะถือ อยากเล่นปืนสไน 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 อยากเล่นปืนสไนอยากเล่นนะครับเราก็จบกันแค่นี้นะครับเรามา เดี๋ยวซ้อมกัน passing บอล pass บอลครับ ครับนี่มีลงทีมนะครับเพราะพวกเราดื้อ
ฟานพลิกฝั่งไหน ฟานโอ้ยฟานไม่ดูเลย